สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหา YouTube ดำอัปเดตและวิธีการดาวน์โหลด YouTube ดำนะครับ นี่ครับเป็นตัวโปรแกรมนี้นะครับของ YouTube ดำกดเข้าไปเลย มันจะขึ้นคำว่าอัปเดตตรงนี้นะครับ ทุกคนน่าจะเจอปัญหานี้กันทุกคนนะครับ กดออกไปเลยแล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับ หาแอปคำว่าการจัดการแอปนะครับ และให้เราเลื่อนหาคำว่า YouTube ดำนะครับ นี่เจอแล้วกดเข้าไปเลย รอสักครู่นะครับ สังเกตดีๆจะมีคำว่าล้างข้อมูลกับคำว่าล้างแคชนะครับ ให้เรากดคำว่าล้างข้อมูลไปเลย กดตกลง จากนั้นให้เราลองเข้า YouTube ดำใหม่อีกทีนะครับ นี่ใช้ได้แล้ว กรณีนี้เป็นแค่วิธีการแก้ปัญหาข้างต้นนะครับ ถ้าเราปัดออก แล้วเราเข้าใหม่นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ กรณีนี้เป็นเหมือนเดิม แก้ไม่หายนะครับ ถ้าใครจำเป็นต้องใช้หรือว่าอะไรจริงๆก็ต้องทนใช้ปัญหานี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นวิธีเดียว ถ้ามีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้เดี๋ยวผมจะรีบแก้นะครับ ขั้นตอนต่อมาเป็นวิธีการติดตั้ง YouTube ดำนะครับ ผมลบก่อน สักครู่ โอเค ลบไปแล้วนะครับ และจากนั้นนะครับทุกคนได้เข้าไปใน Google ของแต่ละเครื่องนะครับ กดเข้าไปเลย นี่ครับจะเป็นลิงก์นี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดเลยครับ นี่คำว่า YouTube นี่ 44 MB กดโหลดไปเลย จากนั้นมันจะขึ้นมาข้างล่างนะครับ ให้เรากดตกลงนะครับ แต่กรณีที่ผมโหลดไปแล้ว ถ้าใครโหลดเสร็จแล้วครับ ไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดของตัวเองที่เราทิ้ง YouTube ดำไว้ครับ เราโหลดไปไหนก็เข้าไปหาตรงนั้นเลยครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ YouTube ดำ กดติดตั้งเลยนะครับ อันนี้คือกรณีเครื่องใครที่ไม่เคยโหลดแอปอื่นจากแหล่งอื่น หรือว่าไม่ได้โหลดมาจาก Google Play นะครับ ให้เราไปการตั้งค่านะครับ นี่ครับ สังเกตดีนะครับ จะมีคำว่าติดตั้งแอปจากแหล่งข้อมูลที่รู้จักนะครับ ให้เราติ๊กถูกไปนะครับ ตรงนี้ติ๊กไปเลยครับ แล้วกดอนุญาต จากนั้นครับให้เรากดออกเลยครับ แล้วก็ไปที่ไดรฟ์ที่เราเก็บ YouTube ดำไว้นะครับ นี่ครับ กดโหลดติดตั้งอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ติดตั้งตรงนี้นะครับ อันนี้รอสักครู่นะครับ มันกำลังติดตั้งนะครับ วิธีนี้ตอนนี้น่าเป็นวิธีเดียวนะครับ ที่มันแก้ปัญหาได้นะครับ เพราะว่าผมไปดูมาเหมือนทาง YouTube เขาจะไล่ลบพวกแอปเถื่อนออกทุกอย่างนะครับ เพื่อใช้ YouTube Premium เพราะตัวนี้มันก็เหมือน YouTube Premium เลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วกดเปิด รอทางผู้พัฒนาคนสร้าง YouTube เขาน่าจะสร้างใหม่หรือว่าอัปเดตใหม่นะครับ ถึงจะแก้ปัญหาได้ ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ ได้กลับมาแล้ว เก็บ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นวิธีการสอนแก้ปัญหาแล้วก็การดาวน์โหลด YouTube ดำนะครับ ถ้าใครสงสัยหรือเข้าใจไม่เข้าใจก็ถามกันได้ใต้เมนต์นะครับ จะรีบตอบทันทีนะครับ ขอขอบคุณครับ